Hello everyone, my name is Nat Pibunpak. I am a teacher at Klang Khlong Song School, Bangkok. โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ครูนัทนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับ English is Fun นะคะ ครูก็สอนสำหรับป.ปลายประถมปลายนะคะป.4 ป.5 ป.6 เรียนได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ที่สนใจนะคะ ก็เป็นคลิปสำหรับเด็กเพื่อการศึกษานะคะ โอเคค่ะสำหรับบทนี้นะคะ เรามาเจอกันกับ occupations นะคะ เป็นเรื่องของอาชีพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์ และก็ฝึกออกเสียงตามครู ฝึกออกเสียงนะคะ และก็เรียนคำศัพท์ว่าแต่ละอาชีพเราเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ เป็นเกมทั้งหมด 10 ข้อค่ะ เป็นเกมนะคะ อย่าลืมนับคะแนนของตัวเองด้วยนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะ เป็นเกมนะคะสำหรับวันนี้ โอเค ข้อที่ 1 เลยค่ะ อันดับแรกครูก็จะขออธิบายเรื่องของการถามเป็น grammar นะคะ การใช้ grammar ในประโยคคำถามว่าถ้าจะถามว่าหล่อนทำงานอะไร ประโยคที่ควรจะใช้คือ What does she do? อีกรอบนะคะ one more time. What does she do? นะสังเกตนะคะครูขออธิบาย grammar นะคะ ประโยคนี้แปลว่าหล่อนทำงานอะไร ประธานคือ she นะคะ she คือประธานเอกพจน์หรือมีคนเดียวนะคะ เราจะใช้กริยาช่วยนั่นก็คือคำว่า does นะคะ จะเอามาช่วยนะคะ does ใช้กับประธานที่มีคนเดียวได้แก่ she, he, it นะคะ และคำว่า do จะเป็นกริยาแท้ของประโยคแปลว่าทำหรือทำงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าหล่อนทำงานอะไรให้ถามว่า What does she do? นะคะขึ้นเสียงสูงนะคะ ถามเป็นนะคะทีนี้ดูรูปภาพนะคะ ลองถ่ายว่านี่คือทำงานอะไร ข้อที่ 1 ค่ะ nurse ค่ะ ข้อที่ 1 nurse ข้อที่ 2 doctor ข้อที่ 3 soldier ข้อที่ 4 policeman policeman นะคะโอเค 4 ข้อนี้อ่านได้นะคะ Number one, nurse. Number two, doctor. Number three, soldier. Number four, policeman. โอเค 4 ข้อจากรูปภาพคำตอบคือข้อไหนคะใครตอบข้อที่ 1 ถูกต้องค่ะ ตอบข้อที่ 1 nurse แปลว่าพยาบาลนะคะส่วนข้อที่ 2 doctor แปลว่าคุณหมอนี่นะคะ คือคุณหมอนะคะ ส่วนข้อที่ 3 soldier ก็คือทหารนะคะ ส่วนข้อที่ 4 policeman แปลว่าตำรวจไม่ใช่นะคะ ดังนั้นคำตอบจึงเป็นข้อที่ 1 ค่ะ แล้วไปข้อที่ 2 ค่ะ number two โอเค โอ้โห ง่ายมากเลยนะคะ สิ่งสำคัญของเกมนี้ก็คือเด็กๆถามเป็น โดยใช้ประโยคคำถามว่าหล่อนทำงานอะไรอีก เช่นเคยในข้อนี้นะคะ ประธานคือ she ค่ะ ใช้ verb มาช่วยคือ does ค่ะ ถามว่าหล่อนทำงานอะไรพูดว่า What does she do? What does she do? หล่อนทำงานอะไร What does she do? นะคะดูรูปภาพแล้วต้องตอบได้แน่ๆนะคะมีใครเอาข้อไหนคะคำตอบคือข้อไหนเอ่ย แน่นอนค่ะ นี่คุณครูนะคะ สอนหนังสือที่โรงเรียนนี่มีกระดานด้วย แน่นอนคุณครูภาษาอังกฤษคือ teacher นะคะ teacher ข้อที่ 2 ค่ะ ตอบข้อ 2 นั่นเองนะคะ teacher แปลว่าคุณครูนะคะ ส่วนข้อที่ 1 dentist แปลว่าหมอฟัน ข้อที่ 3 ค่ะ pilot แปลว่ากัปตันคนขับเครื่องบินนะคะ ข้อที่ 4 barber แปลว่าคนตัดผมผู้ชาย ช่างตัดผมผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น salon หรือเป็น hairdressers ใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ number three number three ข้อที่ 3ตอนนี้เราจะเปลี่ยนประธานแล้วนะคะ ข้อ 3 What does he do? What does he do? ประธานเป็น he คือเอกพจน์คนเดียว ก็ใช้ does มาช่วย What does he do? เขาทำงานอะไรนะคะ เขาทำงานอะไรคำตอบคือ อันนี้ค่ะ เป็นคุณหมอค่ะ ถือฟันค่ะ คุณหมอคือหมอฟันนั่นเองคำตอบคือข้อไหนเอ่ย ข้อ 1 ค่ะ อ่านตามได้นะคะ doctor doctor ข้อที่ 2 farmer farmer ข้อที่ 3 vet vet ข้อที่ 4 dentist dentist คำตอบคือข้อ 4 ค่ะ dentist แปลว่า หมอฟันครูเชื่อว่ามีคนถูก <laughs> ปรบมือให้เลย dentist ค่ะ หมอฟันนะคะเพราะว่าข้อ 1 แปลว่าหมอ ข้อ 2 แปลว่าชาวนา ชาวสวน ชาวนานะคะ ข้อที่ 3 แปลว่าสัตวแพทย์นะคะ หมอหมา เออ หมอหมาน่ารักเนอะโอเคค่ะ ไปค่ะ number four ข้อที่ 4 เลยนะคะ What does he do? สังเกตนะคะ ก็ใช้ does เพราะประธานคนเดียวค่ะ เป็น he นะคะ What does he do? เขาทำงานอะไร เป็นผู้ชายก็ใช้ he เปลี่ยนจาก she เป็น he นะคะ What does he do? เขาทำงานอะไร ติ๊กตัก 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 ข้อที่ 1 number one doctor ข้อที่ 2 scientist ข้อที่ 3 number three นะคะ nurse number four dentist โอ้โห ง่ายจังเลยค่ะ นี่รูปภาพคุณหมอนะคะ รูปภาพคุณหมอคำตอบที่ถูกคือข้อที่ หนึ่งค่ะ doctor คุณหมอนะคะ ข้อที่สอง scientist คือนักวิทยาศาสตร์ และนี่คือ nurse ทำมาแล้วข้อหนึ่งค่ะ อันนี้คือหมอฟัน dentist โอเค เรามาถึงข้อที่ 5 แล้วนะคะ ต้องได้ 6 ข้อขึ้นไปถึงครูจะให้ผ่านนะคะ <laughs> ข้อที่ 5 ค่ะ What does he do? เขาทำงานอะไร ถามอีกรอบค่ะ What does he do? โอเค ง่ายจังเลย ทหารค่ะ ทหารค่ะ ข้อ 1 soldier ข้อที่ 2 pilot ข้อที่ 3 policeman ข้อที่ 4 postman ข้อไหนดี คำตอบคือข้อ soldier ทหารค่ะ ข้อที่ 2 คือกัปตันคนขับเครื่องบิน ข้อที่ 3 ตำรวจ ข้อที่ 4 postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์นั่นเอง ห้าข้อเลยนะคะ ไปข้อ 6 เลยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ What does he do? What does he do? ประธานคือ he นะคะ What does he do? เขาทำงานอะไร ข้อที่ 1 ค่ะ barber barber ข้อที่ 2 ค่ะ taxi driver taxi driver ข้อที่ 3 engineer engineer ข้อที่ 4 postman postman โอเค ได้คำตอบแล้วแน่เลย โอเค นี่คือวิศวกรนะคะ วิศวะคือผู้ที่สร้างตึกสร้างอาคารสร้างถนนเป็นวิศวกรใช่ไหมคะ มีหน้าที่ออกแบบอะไรด้วยนะคะ ออกแบบโครงสร้างเรียกว่าวิศวกรนะคะ ออกแบบแล้วก็คำนวณนะคะ เก่งมากๆนะคะ ใครสนใจเป็นวิศวกรตอบให้ถูกนะคะ แน่นอนค่ะ วิศวกรคำตอบที่ถูกต้องคือ engineer engineer วิศวกรค่ะ เย้หกข้อแล้วผ่าน <laughs> barber ก็คือข้อสำหรับข้อที่ 1 barber แปลว่าช่างตัดผมชายใช่ไหมคะ อันที่ 2 taxi driver ก็คือคนขับแท็กซี่ ส่วนข้อ 4 postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์ค่ะ ต่อไป 7 ถ้าใครยังไม่ถึง 6 คะแนนทำข้อ 7 ให้ถูกนะคะ What does he do? What does he do? แปลว่าเขาทำงานอะไร โอ้โหง่ายจังเลย รูปที่เห็นอยู่คือตำรวจค่ะ ภาษาอังกฤษข้อไหนดี ข้อ 1 postman ครูแปลให้ทุกข้อเลยด้วย ข้อที่ 2 pilot ข้อที่ 3 policeman ข้อที่ 4 soldier ข้อไหนดี โอเค ไม่มีใครผิดแน่นอนมันข้อนี้1,000,000% million percent โอเค ข้อ 3 ค่ะ policeman ค่ะ แปลว่าตำรวจ ส่วนข้อ 1 postman คือบุรุษไปรษณีย์ ข้อ 2 pilot คือกัปตัน ข้อที่ 4 soldier ก็คือทหารทำเมื่อผ่านมานี่เองนะคะเราไปข้อ 8 ค่ะ ใครยังไม่ถึง 6 คะแนนต้องทำข้อ 8 ให้ถูกนะคะ เราจะมาพิสูจน์ตัวเองค่ะ ถ้าใครถูกมาตลอดนี่สุดยอดค่ะ excellent เลย ข้อที่ 8 ค่ะ What does he do? What does he do? เขาทำงานอะไร ครูให้ดูรูปภาพเสร็จบางคนอาจจะดูไม่ออกเนาะ มีหมวกกันน็อกด้วย <laughs> อันนี้คือบุรุษไปรษณีย์นะคะ เห็นไหมคะ ก็ส่งจดหมายนะคะ บุรุษไปรษณีย์จะมีหน้าที่ส่งจดหมายนะคะหาคำศัพท์ให้ตรงค่ะ บุรุษไปรษณีย์คือข้อไหนเอ่ย บุรุษไปรษณีย์คือข้อไหน ข้อ 1 pilot ข้อ 2 chef ข้อ 3 postman ข้อ 4 barber โอเค ได้คำตอบแล้วแน่นอน เพราะว่าครูแปลให้ทุกข้อต้องถูกครับ ต้องถูกแน่ๆข้อนี้ค่ะคำตอบคือ postman ค่ะ postman ค่ะ แปลว่าบุรุษไปรษณีย์แล้วครูถูก <laughs> ข้อที่หนึ่งนะคะ มันแปลว่ากัปตันคนขับเครื่องบิน ข้อที่สองเชฟตัวนี้แปลว่าหัวหน้าพ่อครัวที่ทำกับข้าวนะคะ โดยเฉพาะอยู่บนโรงแรมนะเชฟเก่งมากๆ เขาเรียกเชฟเชฟเชฟกันนะคะหัวหน้าพ่อครัวนะคะ อันนี้ก็ช่างตัดผมชายค่ะ barber โอเคค่ะ ข้อที่9ค่ะเหลืออีก 2 ข้อสุดท้าย ใครได้ไม่ถึง 6 คะแนนไม่ผ่านนะคะ ต้องทำใหม่นะคะ ต้องมานั่งทำใหม่นะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ข้อ 1 เลยนะคะ ข้อที่ 9 What does he do? What does he do? เขาทำงานอะไร แต่งกายอย่างนี้นะคะ เห็นตรงหมวกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของปีกบินนะก็คือนี่คือนักบินนั่นเองค่ะ นักบินเป็นผู้ควบคุมเครื่องบินค่ะ ควบคุมเครื่องบินไปพร้อมกันกับไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสหรือสจวตนะคะบนเครื่องบินเดินทางทั่วโลก around the world นะคะแคนนะคะ ไปประเทศไหนก็ได้ไปนะ เป็นกัปตันเป็นนักบินนะคะ โอเค ไปหาคำตอบกันค่ะ What does he do? Number one, postman. Number two, pilot. Number three, chef. Number four, engineer. อันไหนดีจ้าโอ้ยง่ายจังเลย ใครตอบถูกขอให้ได้เป็นนักบินนะจ๊ะ เงินเดือนสูงสูง แถมยังได้ไปเที่ยวรอบโลกด้วยนะคะ ได้เห็นท้องฟ้าใกล้ๆ โอเค Number two ถูกต้องค่ะ correct pilot ค่ะ นักบิน ครูตอบถูกนะคะ ครูตอบถูก ข้อที่หนึ่งค่ะ postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์ ข้อที่สอง chef ค่ะ ข้อที่สี่ engineer แปลว่า วิศวะนะคะ โอเคนะ ข้อสุดท้ายแล้วจ้า เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ What does he do? What does he do? เขาทำงานอะไร นี่ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ นี่เลยช่างตัดผมค่ะ อย่าลืมแวะเวียนไปตัดผมที่ร้านนะคะ ไปตัดผมนะคะลูกก่อนจะเปิดเทอมนะคะ ร้านตัดผมชายค่ะเขาไปช่างผู้ชายนะคะ ช่างผู้ชายถ้าผู้หญิงก็จะเป็นซาลอนนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็เป็น hairdresser นะคะ อันนี้ผู้ชายนะคะ ผู้ชาย เอาข้อไหนดีจ๊ะ ตอบข้อไหนดีข้อสุดท้ายแล้วข้อที่1ค่ะ vet ข้อที่2 barber ข้อที่3 pilot ข้อที่4 fisherman แต่ ข้อที่10สุดท้ายคำตอบคือข้อ2ค่ะ barber แปลว่าช่างตัดผมชายนะคะ ส่วนข้อ1นี่คือสัตวแพทย์ คุณหมอรักษาหมาเรา แล้วก็ pilot ก็คือเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ กัปตันหรือคนขับเครื่องบินนะคะ ข้อที่4ค่ะ อันนี้คือ fisherman แปลว่า ชาวประมงหรือคนหาปลานั่นเอง เรียบร้อย จบแล้ว10ข้อ ใครได้ไม่ถึง6คะแนน ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ข้อที่1แล้วทำใหม่ ใครได้ตั้งแต่6คะแนนขึ้นไปก็คือผ่าน ใครได้เต็ม10 very good or excellent excellent well done เลยแหละ โอเคเลย สุดยอด สุดยอด ยกนิ้วให้นะคะ ยกนิ้วให้ ขอบคุณนะคะ Thank you and goodbye. See you again next clip. แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ